อาจารย์แจ้ก็ได้โปรยเหรียญ
ที่อยู่ในลังอยู่ มีเหรียญอยู่ในลังด้วย
ไหว้ครูปี66นะคะ
นะ
ก็
โอ้โห
ดูคนเมื่อกี้ ได้มาบ้างแล้วนะคะ
เงินในยามหมดยังเงินในยามละ โชคดีมีสุขกันทั่วหน้า
คนเยอะมาก
ด้านบนหลวงพ่อวัดก็เมตตาสร้างศีรษะให้โยม เคาะหัวให้โยม
อันนี้คือส่วนหนึ่งของทางนี้นะคะ
ใครมีธูปมีเทียนก็ ไปไหว้ด้านหน้านะโต๊ะที่ไหว้ด้านหน้า นิมนต์ครูบามหานาคสารพันอำนวยอวยพรให้โยมสักหน่อยนะท่านครูบานาคจากอุดรนะฮะ
นี่คือพ่อแก่นะคะพ่อแก่เพชรฉลุกัน
เดี๋ยวตังค์เลยใช่ไหม ฮะ
ตรงนี้เขาหวานเมื่อกี้นะคะ หวานรอบ
หมดยังหมดยัง
พ่อแก่เพชรฉลุกันเลยนะคะ
โอ้ มักจะมีอะไรพิเศษมาเรื่อยๆหรอกงานนี้ เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะ โชคดีกันทั่วหน้า ไม่รู้จะให้อะไรละ นะ
คนเยอะมากอันนี้เสร็จพิธีแล้วนะคะ
โหมีดาวเรืองด้วยเหรอ ดาวเรืองจะโปรยนะโยมบ้าง
เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ
อ้าวไปของดีรุ่งเรืองเด้อ รุ่งเรือง ดูแลกันได้ด้วยโยมเด้อดูแลกันด้วย
ไปค่ะทุกคน กลับบ้านกัน
เอาพิเศษของหลวงพ่อวัด
แจกอะไรกัน
คุณมาต่อยืนเลยยืนเลยโอ้โหยังชดยังชดนะตะวัน
สาธุนะคะทุกคนเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ
ยืนยืนยืน